ตายตาหลับ
เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะ
ยังไงโอ๊ต
ไม่รู้ว่ารายการมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ครับ
แต่ react ทุกคนกูพูดตรงนี้นะ <laughs> ว่าใหญ่มากๆ แล้วก็คือเหมือนทุกคนน่ะก็คือกระซิบกระซาบกันว่าจะทำยังไงดีให้ธรณีสูบกูลงไป เข้าใจไหม
น้อยครั้งที่พอมีคนร้องเพลงอยู่จะมีทุกคนสามัคคีกันมาเกลียดขนาดนี้นะครับ
เอาจริงป่ะเราสามคนน่ะคิดไว้ว่าน่าจะว่ะแล้วใช่จริงๆ
แล้วใช่
เออ
ตอนกำแพงเปิดอ่ะยืนให้มั่นนะยืนให้มั่นนะ
เอาจริงๆไหมผมรู้เลยประโยคแรกที่ร้องเลยเชื่อป่ะ
เฮ้ยคุณมันเก่ง เออมึงมันเก่ง
เอามา
เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าเป็นชื่อที่กูพูดจริงนะเปิดก็แพงมากูร้องเพลงไม่ได้นะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใคร
ผมทายใช่ไหม
เอามาพูดมา
ผมคิดว่าน้องอาร์4EVE ครับ
ว้า
ทำไมถึงเป็นคนนี้
ผมได้ยินตั้งแต่ประโยคแรกที่เขาร้องขึ้นมา
โอ้โห
ผมเป็นโปรดิวเซอร์4EVE ผมรู้ว่าเสียงใครเป็นยังไงคุณแน่ใจได้ไงว่าเป็นเสียงอาอาย
ผมฟังวันละ300 รอบ
ผมเป็นคนคุมอัดเขากับมือ
Oh my god Oh my god
ผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็กคุณมั่นใจได้ไงว่าคุณฟังเสียงนี้แล้วเป็นเขา
เป็นไงรุ่นใหญ่ปะ
ผมฟังเพลงเขาเยอะกว่าฟังเพลงคุณอีกทีเจ
เฮ้ย
โอ้ยน้อยใจนะเว้ยน้อยใจ
คือเหมือนมันได้ยินมันเหมือนหยาดน้ำทิพย์ชโลมหัวจิตหัวใจของผมครับแม่
โอ้ยคอเป็นไรอ่ะ
พี่ร้องข้ามกำแพงอะรายการใหญ่นะ
ดู
แล้วพี่คนสุดท้ายเขาต้องเอาแบบว่าเป้งเลยอะคนที่พี่ชอบเอาจริง
เจ็บคอไหม
ได้ยินไหมพี่โอ๊ตได้ยินไหม
ได้ยิน
เอ้ยพูดเบาก็ได้นี่ พี่โอ๊ตคนนี้พี่ชอบจริงพี่ชอบไม่ได้มีแค่คนเดียวพี่นึกออกไหมคนนี้พี่ชอบจริง
ๆเฮ้ย
พี่เคยโทรหาผมด้วยคนนี้
อ้าว
ไออูนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาให้ใบไม่ได้ให้มึงเอาเรื่องจริงมาแฉกูในรายการไออูน
โอ๊ตคุยกับนักร้องหลังกำแพงเลยเชิญครับ
ให้คุยเหรอ
ให้คุย
อุ้ย
หัวเราะเสียสติมากแน่ใจว่าเป็นเขาได้ไง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ๆเต้นเก่งไหมครับ
เต้นไม่เป็นเลยค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เสียงเหินนะเต้นไม่เป็นเลยค่ะ แสดงว่าเขาอาจจะไม่ใช่นักร้องเพราะเขาใช้เสียงสูงเยอะแล้วเขาไม่ได้ control
เขาเป็นพิธีกร
พี่โอ๊ตผมโยนข้อมูลให้พี่ได้ป่ะเพราะว่าผมเห็นพี่พีเคใบแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมบอกพี่ตรงๆดีกว่าพี่จะได้สับสนไปเลยคนนี้พี่ชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
มีแฟนหรือยังครับ
ก็อยากมีอยู่นะคะ
โสดไหมครับ
โสดครับโสด
โอ๊ตตอบเหมือนที่คุยกับกูที่คืนนั้นดิ เฮ้ยตอนนั้นไม่ได้โสดนี่เราอะไอ้เดี๋ยวเขารู้หมด
เคยมีผลงานเพลงหรือเปล่าครับ
ร้านตลับเลยค่ะ
ร้านตลับครับ
กูแก่นะร้านตลับเนี่ย
คือเขาเล่นมาหมดอะทั้งเป็นนักร้องทั้งนักแสดงทำหมดแล้ว
ตอนเขาเป็นนักแสดงอ่ะเขาโกนหัวด้วยคนเนี้ย
เฮ้ย
ถ้าเลิกแล้วนะพูดไม่จริงมาเหยียบเลย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ๊ตพี่จะบอก
ไม่ให้เหยียบนะ
เขาเล่น MV มาแบบว่าเยอะมาก
เล่น MV เยอะมากครับ
เกรซกันเก้า
แพทณปภา
ก้อย
เชอปาง
มึงไม่ต้องพูด
แม่
มึงรู้ยังว่าพูดไปขำไปมันเป็นอย่างงี้ ก้อย
ก้อย ตาคุณแล้วครับ
ที่คุณพูดมาเมื่อกี้มีชื่อที่ถูกต้องอยู่ไหม
มี
โอเค
ไว้ใจไม่ได้แม้กระทั่งพิธีกร มีแต่มิจฉาชีพ
เชื่อไหมเด็กๆแม่กูสอนมาตลอดนะให้เลือกคบเพื่อนนะ ดูกูโตมามึงดูเพื่อนกูแต่ละคนเนี่ย
อ้าวมีแต่เพื่อนดีๆไงพ่อช่วยเหลือตลอด
ฟันธงครับโอ๊ตครับ นักร้องหลังกำแพงคือใครครับ
น้องก้อยครับ
น้องก้อยนะครับ
หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารัก แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอก
จริงหรือไม่ครับที่ผมไปบ้านคุณ และคุณก็เปิดเพลงน้องเขาวนๆให้ผมดู แล้วก็บอกว่าคุณชอบเขามาก
ไม่ใช่แค่คนนี้ ผมไปมันก็เปิด
เพลงน้องเพลงนุ่งไม่เปิด
ไป search ดู YouTube มาเลย channel โอ๊ตปราโมทย์อ่ะ มีแต่4EVE เต็มเลย4EVE
จริง